One, two, three, come on!
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ที่ แถว นคร
Jikkoro Channel
ปฐมสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Jikkoro Channel อีกแล้ว แล้วก็ อยู่กับรายการน้องหมูพาพี่หมีเที่ยวนะครับผม วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนเนี่ย คาเฟ่ที่นครปฐมครับ เนงอะไรชื่ออะไรนะ Niagara Garden คาเฟ่เครื่องบิน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นี่มันจะ สวยงามเฟี้ยวฟ้าวอะไรขนาดไหน ไปดูกัน go นี่ครับบรรยากาศข้างในก็โอ้ ร่มรื่นมาก ใหญ่มากกว้างใหญ่ ดู แต่ละมุม นี่เครื่องบินถือหน้าเราลำเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ อันนี้ครับก็คนก็ มาวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะๆหน่อยครับ แดดจ้าเลย แดดจ้าเลยแดดแรงร้อนมาก
3 โมงละ
บ่ายโมงบ่ายสามโอ้ร้อนครับ
แดดยังร้อนอยู่เลย
แต่คนก็ เยอะอยู่ บรรยากาศในนี้ก็
คนอยู่ข้างในนะส่วนมาก ตอนนี้มันร้อน
ร้อนร้อนน่าดูเลยแหละ เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆลม แดดร่มลมตกก็น่าจะสวยอยู่นี่แดดร้อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูครับ ไปครับ นี่เราจะขึ้นไป เครื่องบนเครื่องบินนะครับทางขึ้นจะเป็นอย่างนี้ นะ อ้าวตากล้องบอกให้ถ่ายรูปเดี๋ยวเขาลงมาถ่าย พาขึ้นไปข้างบนก่อน แต่ โอ้โห คนรอขึ้นไปตรงปีกเครื่องบินเยอะเลยบรรยากาศข้างในเครื่องบินนะครับ คนเยอะมากวันนี้เสาร์อาทิตย์ หลบหน่อยหมู สั่งอะไรกินอ่ะ เนี่ยสั่งตรงนี้ มาครับคือพอขึ้นมาบนเครื่องบินก็สั่งเครื่องดื่มแล้ว อันนี้คือเครื่องดื่มที่เราสั่งครับอันนี้คือ Summer เครื่องดื่มชื่อ Summer อันนี้ชื่อเครื่องดื่มชื่อ Rainy นี่
สองสี
สองสี เขาชื่อร้านอะไร For Overlap นี่ ก็ พักตากแอร์ในคาเฟ่ก่อนข้างนอกบรรยากาศร้อนมากเลย ดูครับดูบรรยากาศข้างในอันนี้จะเป็นห้องข้างล่าง
เยอะไหม
ห้องข้างล่างก็จะมีทางให้นั่ง นี่ นี่ก็เป็นขยะคนภายในนี้ครับ เป็นไงน้ำ <laughs> เปรี้ยว
มันมีกลิ่นแปลกๆแต่ว่า มันก็สดชื่นดีแหละ
<laughs> นี่โหมันนั่งเครื่องบินเลย
ก็ของแอร์เต็มเลย
<laughs> อ๋อแอร์ที่นี่ก็ติดแอร์เยอะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห
ก็ต้องเลือกนั่ง
เยอะมาก
เพราะว่ามันไม่ได้กระจายหมด
ใช่ก็ต้องเลือกบรรยากาศ
นี่เปลี่ยนมาที่หนึ่งแล้ว
นะ <laughs> ก็เดี๋ยว พักหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะตาม ไปถ่ายบรรยากาศรอบๆของคาเฟ่นี้ให้ดูอีกนะครับ โอเคหลังจากที่เราขึ้นไปบนเครื่องบินมาแล้วครับตอนนี้ก็บรรยากาศข้างล่างก็ แดดเย็นแล้ว ก็ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Jikkoro Channel ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่จ้า